บ่ตายบ่เซาเล่นดอก องค์จุฬามัน เอา 8327 นะ ฮอนด้า 8327 ฮอนด้า 8327 แล้วก็ฮอนด้าอีกตัวหนึ่ง 2629 นี่ ลงไทย แล่นเลย เติมน้ำมันปั๊มนี่เด้อ เต็มถัง ปั๊มบางจากอย่างเดียวเด้อ ของลูกพี่ข่อย มื้อนั้นเห็นลาดเสียใจตาย ออกแจ็ค มึงเบิ่งเราดีเด้อแจ็ค เวลานั้นถ้าเปิดทาง มึงออกเฟซบุ๊กไปเลย เวลานะ เปิดทางให้เราแล่นเลย แค่นั้นนะ สี่จังหวัดภายในปีหนึ่ง บ่ได้นิดก็ได้หน่อย บ่ได้หน่อยก็ได้หลาย ที่แน่ต้องไปติดบาร์โค้ด แล้วก็ถ่ายรูป แค่นั้น เข้าใจไป สองคนเนาะ คนเดียวล่ะ ไปนำกัน คนเดียวไปนำกัน โอเค แค่นั้น ถ่ายรูป ลงหลายอยู่ หลายอยู่ ลามอส มึงเล่นไหม The Fast Honda Jazz เอา The Fast Honda Civic ตัวเก่า มึงเล่นใช่ไหม เอาเงินมา เอาเงินออกมา บอกเพื่อนเราด้วย บรรดานักเตะนะ สารคามมันบ่ ละ แค่นั้นละ งานด่วน งานด่วน องค์พระเทพ ไอ้ลามอส มึงได้เพื่อนเข้ามาเยอะใช่ไหม โอเค ลงไปเลย แค่นั้นละ แค่นั้นละ พิมพ์ในเครื่องคิดเลขก็ได้ กูชวนมึงเข้ามาเล่นด้วย ภายในปีหนึ่ง สี่จังหวัด วิ่งเอาบาร์โค้ดไปติด ป้ายโรงเรียนแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็จะเอาข้อมูลออกมา แค่นั้นละ